สวีดัสสวัสดีค่ะ How to Play วันนี้นะคะ เราพามาเล่นไพ่เขี่ยหรือเพียไคนี่เองค่ะ เกมนี้นะคะ เล่นกี่คนก็ได้ค่ะ เล่นคนเดียวก็ได้ แต่ก็จะไม่สนุกเท่ากับเล่น 2 คนขึ้นไปนะคะ เหมาะกับผู้เล่นอายุ 5 ปีขึ้นไป เวลาที่ใช้ในการเล่นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นนะคะ ถ้าเล่น 1 ต่อ 1 เนี่ย ก็จะใช้เวลาในการเล่นประมาณ 5-15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เกมนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นไพ่เขี่ยกันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ก็คือโทเค็นการ์ด แล้วก็เหรียญอเนกประสงค์ค่ะ เกมนี้นะคะก็จะมีโทเค็นอยู่ทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็คือสีฟ้าและสีแดง โดยสีฟ้านะคะจะหมายถึงเกจพลัง เมื่อเราชาร์จเกจพลังนะคะ เราก็จะหยิบโทเค็นสีฟ้ามาวางไว้หน้าเราแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถชาร์จเกจพลังได้สูงสุดถึง 5 เลยนะคะ ต่อมาโทเค็นสีแดงนะคะ เมื่อเราถูก damage เท่าไหร่นะคะ เราก็จะหยิบโทเค็นสีแดงนะคะ เป็น damage มาวางไว้หน้าเราแบบนี้ โดยเราจะวางตามจำนวนเลือดที่เสียไปนะคะ ต่อไปในส่วนของการ์ดนะคะ ผู้เล่นนะคะจะได้การ์ดกันคนละ 2 ใบแบบนี้นะคะ การ์ดที่ใช้ลงสนามและการ์ดสำหรับเขี่ยนะคะ โดยการ์ดลงสนามเนี่ยก็จะสังเกตง่ายๆนะคะ ก็จะมีด้านหลังการ์ดแบบนี้ และด้านหน้านะคะ ก็จะมีเป็นจำนวนเลือดนะคะของตัวละครอยู่ ส่วนการ์ดที่ใช้เขี่ยนะคะ ก็จะมีคำว่า attack และมีความสามารถของตัวละครนั้นๆนะคะอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของท่าไม้ตายเนี่ยก็จะมี P1 P2 และระเบิดนะคะ P1 หมายถึงการใช้ความสามารถใน turn ของผู้เล่นนะคะ P2 ก็คือสามารถใช้ความสามารถใน turn ของคู่ต่อสู้นะคะ และสัญลักษณ์ระเบิดนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่สามารถสร้างความเสียหายได้นะคะ และสุดท้ายนะคะคือเหรียญอเนกประสงค์ สามารถใช้ได้อเนกประสงค์ เช่น ในส่วนท่าไม้ตายขององค์หญิงนะคะ ที่เขาให้โยนเหรียญเนี่ยก็สามารถเอาเหรียญเนี้ยมาโยนได้เลย มาสู่การเตรียมการเล่นกันนะคะ ให้ตกลงกันได้เลยว่าเราจะเล่นแบบไหนนะคะ เป็น1ต่อ1ทีมสู้กัน หรือจะหาผู้ชนะเพียงคนเดียว ต่อไปก็ให้มาสร้างสนามการต่อสู้นะคะ เราจะวางสิ่งกีดขวางยังไงก็ได้นะคะ แต่จะต้องมีการกำหนดขอบเขตชัดเจนนะคะ และมีจุดตรงกลาง ต่อไปทำการเลือกตัวละครนะคะ โดยในเกมนี้เนี่ยถ้ามีผู้เล่นหลายคนเนี่ยไม่สามารถเลือกตัวละครที่ซ้ำกันได้นะคะ แจกโทเค็นสีน้ำเงินและสีแดงให้กับผู้เล่นคนละ 5 อันนะคะ วางไว้ด้านข้างนะคะ และสุดท้ายนะคะ วางการ์ดที่จะใช้ลงสนามเนี่ยไว้ที่บริเวณขอบสนามตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนได้มารู้จักการเขี่ยแบบต่างๆ กันก่อนนะคะ ซึ่งในเกมนี้จะมีการเขี่ยทั้งหมด 3 แบบ ก็คือเขี่ยแบบ roll เขี่ยแบบลอยและไม่ลอยนะคะ แบบที่1นะคะ การเขี่ยแบบ roll ซึ่งจะใช้ใน turn แรกของเกมเท่านั้น หรือใช้กับบางความสามารถของตัวละครนะคะ วิธีก็คือเราจะเขี่ยให้หมุนกลางอากาศ1รอบขึ้นไปค่ะ แบบที่2นะคะคือการเขี่ยแบบลอย โดยการเขี่ยให้การ์ดเนี่ยไม่ติดพื้นเลยนะคะ และแบบที่3นะคะ การเขี่ยการ์ดแบบไม่ลอย เป็นการเขี่ยการ์ดแบบที่มีส่วนของการ์ดเนี่ยสัมผัสกับพื้นอยู่นะคะ ในการใช้ท่านี้นะคะจะต้องจ่าย 1 เกจพลังนะคะ และบอกคู่ต่อสู้ก่อนเสมอนะคะ ถ้าไม่ได้บอกแล้วเขี่ยการ์ดแบบไม่ลอยเนี่ยจะถือว่าฟาวล์ผู้เล่นจะต้องทำการคว่ำการ์ดณจุดนั้นทันทีค่ะ เตรียมการเล่นแล้วรู้วิธีเขี่ยแล้วนะคะ ผู้เล่นสามารถตกลงกันได้เลยค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกนะคะ โดยใน turn แรกเนี่ยผู้เล่นจะต้องเขี่ยแบบ roll เท่านั้นและห้ามชาร์จเกจพลังค่ะสำหรับใน turn ต่อไปนะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเขี่ยการ์ดหรือชาร์จเกจพลังนะคะ เมื่อผู้เล่นเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็จะถือว่าเป็นการจบ turn ค่ะ ใน turn ถัดๆไป หากผู้เล่นสะสมเกจพลังจนครบที่การ์ดตัวละครกำหนดแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้เลยนะคะ พรีวิวบอยคู่หูของม็อบบี้นะคะเขามีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าพรีวิวแต่จะต้องใช้ถึง 3 เกจพลังในการใช้ท่าไม้ตายนี้ เขาจะสามารถเขี่ยไพ่1ครั้งเนี่ยใน turn ของเราหรือศัตรูก็ได้ไพ่ของศัตรูเนี่ยก็จะมีลักษณะเดียวกับที่เราเขี่ยเช่นหากเราเขี่ยการ์ดของเราให้พลิกคว่ำศัตรูก็จะต้องพลิกคว่ำการ์ดสำหรับเพียไคในกล่องหลักนะคะ ก็จะมี 5 ตัวละคร 5 ไม้ตายนะคะ มาให้ทุกคนได้เริ่มต้นเล่นกันนะคะ หากสนุกเร้าใจเนี่ยสามารถไปหาตัวละครอื่นๆ เพิ่มอีกได้นะคะ ซึ่งก็จะมีออกมาเรื่อยๆฝากทุกคนไปติดตามกันนะคะ ในส่วนของการเขี่ยเนี่ยเราก็จะเขี่ยการ์ดของเรานะคะ แต่ถ้าหากมีการ์ดของคู่ต่อสู้มาสัมผัสกับการ์ดเรา เราสามารถเขี่ยการ์ดคู่ต่อสู้ได้นะคะ โดยจะใช้การเขี่ยรูปแบบไหนก็ได้ ระวังให้ดีนะคะ หากผู้เล่นนะคะ ใช้อวัยวะเช่นมือนะคะ ไปสัมผัสโดนการ์ดจะถือว่าฟาวล์และผู้เล่นจะต้องคว่ำการ์ดของตัวเองทันทีค่ะหากเรานะคะเขี่ยการ์ดจนออกนอกสนามนะคะ ให้นำการ์ดนั้นมาวางที่จุดกึ่งกลางของสนามนะคะ โดยวางในลักษณะเดิมกับตอนที่ออกนะคะ อาจจะเป็นหงายหรือคว่ำก็คือให้วางตามเดิมค่ะ ในการทำ damage นะคะ เราจะต้องเขี่ยการ์ดของเราไปทับกับการ์ดคู่ต่อสู้ในลักษณะหงายทับคว่ำนะคะ จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยได้รับ damage ไป หากเล่นกันหลายคนนะคะ และเราสามารถทับการ์ดคว่ำได้หลายใบ ผู้เล่นทุกคนก็จะได้รับ damage กันทั่วหน้าค่ะ เกมจะจบก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเลือดหมดนะคะ ซึ่งจำนวนเลือดเนี่ยก็จะอยู่บนการ์ดตัวละคร หากมีข้อสงสัยในการเล่นนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เพียไคเลยนะคะ และหากชอบคลิปสอนเล่นแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ bgn Squad ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับไพ่เขี่ยเพียไคสวัสดีค่ะ